นะ โอ้ขอกินหน้าเลยหน้าหน้ากุฏิเลยนะ อ่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินนอกก็ได้ อ่ะ อืม กินก็ได้ กินเกลี้ยงจานเลย นะ กินเกลี้ยงจานเลยนะ ถ่ายรูปไปดูโอ้โหตัวใหญ่เนี่ย ฮะ อืม กินเกลี้ยงจานเลย นะ โอ้ตัวใหญ่วันนี้มาขอกินหน้าเลย หน้าหน้ากุฏิเลยนะ โอ้โหพรุ่งนี้มาให้กินใหม่นะ โอ้ เท่าไหร่แล้วสองร้อยโลได้มั้ยเนาะตัวเนี้ย ฮะ โอ้โหวันนี้มานี่เลยมากิน ขอกินเอามาป้อนกันเลย นะ เออมาป้อนกันเลยนะ ไม่ต้องหรอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะ โอ้โหสวยไหมเนี่ย ถ่ายให้ดูสิ โอ้ยมาอยู่ข้างหน้าเลย นะพรุ่งนี้มากินใหม่นะ เออนะ พรุ่งนี้เอามาให้ดู พรุ่งนี้มาให้กิน นะพรุ่งนี้ให้มาให้กิน พรุ่งนี้ให้กินให้อิ่มเลย นะ โอ้โหใหญ่นะตัวเนี้ย โอ้พรุ่งนี้มานะพรุ่งนี้มาโอ้วันนี้มาขอกินหน้ากุฏิเลยนะ ถ่ายรูปไว้ก่อน นะถ่ายวิดีโอไว้ก่อน นะโอ้โหแลบลิ้น วันนี้กินอิ่มหมีพีมันแล้วพรุ่งนี้มาใหม่นะพรุ่งนี้เช้าไปอยู่ที่ไหนมาแล้วเนี่ย ฮะ โอ้วันนี้มารอหน้ากุฏิเลยเห็นนกยุงกิน เห็นเลี้ยงนกยุงกินเอามาให้นกยุงกิน วันนี้มารอมั่ง กวางป่าเดี๋ยวนี้ โอ้ไม่เคยวันนี้มาขอกินหน้ากุฏิเลย ฮะ ขอกินหน้ากุฏิเลยนะพรุ่งนี้มานะ เออพรุ่งนี้มากิน โอ้เขางามตัวด้วยนะ ฮะเขางามเท่าไหร่นะเขาห้าสิบเซนนั่นน่ะนะ เขายาวห้าสิบเซนเลยนะเนี่ย นะ ตัวใหญ่น่าดูแล้วเราอะ อยู่มากี่ปีแล้วเนี่ยตัวเนี้ย ฮะ เนี่ยดูสิเนี่ย โอ้ ไปอยู่บนเขาอดอยาก นะพรุ่งนี้มานะ เออพรุ่งนี้มาเดี๋ยวหลวงพ่อจะ เอากับข้าวมาเผื่อ นะ เออโอ้โหวันนี้กินซะอิ่มเลยนะป้อน ป้อนให้กินเนี่ยนะพรุ่งนี้มาเออพรุ่งนี้มานะ เออพรุ่งนี้มาใหม่ เออพรุ่งนี้ให้กินยังไม่อิ่มไงล่ะ เดี๋ยวเอาอีกเหรอ โอ้พรุ่งนี้จะเอากล้วยมาฝากเลย นะมะเกิงมะกอเอามาให้ นะโอ้โห เขาห้าสิบเซนได้นะเนี่ย โอ้ พรุ่งนี้เอามาพรุ่งนี้เอามา วันนี้รู้จักมาขอนะกุฏินะ รู้จักมาขอกิน นะ รู้จักมาขอ มาหน้ากุฏิอย่างเงี้ยไม่ไม่อดหรอก อยู่ข้างนอกก็ไม่ค่อยมีเวลาไปให้ นะเออพรุ่งนี้มากินนะ พรุ่งนี้เช้านะ เออ จะให้กินทุกวันแหละถ้ามาอยู่ตรงนี้นะนะ โอเคนะ ตกลงแล้วตกลงแล้ว